สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี เอฟ ซี น้องจินดาจ๋อมตองทุกๆท่านนะเจ้า วันนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงเนาะ บ่เดี๋ยวนี้นะ ณ ตอนนี้นะเจ้า ว่าจะไปแอ่วกาดสี่แยกน้อยนะเจ้า อำเภอจอมตอง จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ว่าวันนี้อ่าจะมีผักไม้ไส้เครือ มีหน่อ มีเห็ด มีของป่าของแปลกอะไรอย่างมาขายกันพ่องนะเจ้า ถ้าจะได้ก็เดี๋ยวก็รอรับชมบรรยากาศในตลาดสด <laughs> สี่แยกน้อยได้เลย ณ บัดนี้ <laughs> อ่ะ เริ่มกันแล้วนะเจ้า อ่ะ นี่ร้านเจ๊มิวหมูสดนี่เนาะ <laughs> แม่แกบอกว่าจะไปถ่าย จะไปถ่าย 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 จะไปถ่ายก็ถ่ายเปิ้นอยู่นะเจ้า อันนี้ก็เป็น อันนี้กาดเพิกตะวันตกเน้อนะเจ้า มันจะมีอยู่สองข้าง มันจะมีฝั่งตะวันออกจะเป็นกาดเก่า ฝั่งตะวันตกจะเป็นกาดใหม่นะเจ้า ก็ขายทุกสิ่งอย่างเนาะ อันนี้ก็ขายไข่นะเจ้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่ผัก ไข่ไม้ มีสปะนะเจ้า อ่ะ พริกหอม ทักทายแม่กาให้หน่อยเนาะ บ่ได้อัด บ่ได้เองก็บ่ได้อัดเสียงบรรยากาศตังในกาดมาสักกำนะเจ้า เพราะว่าตอนที่เราถ่ายนะเราบ่ได้อู้ตวยน้องเอามาพากเมื่อลุ้นนะเจ้า ก็เลยบ่ได้ยินเสียงโซโซซ่าซ่าอย่างสักแต่ใด <laughs> มีสปาเนาะในกาดขนมข้าวต้มนะเจ้า เห็ดหอมเห็ดอะหยังก็ออริจิเห็ดอะหยังก็มื่นๆน่ะเห็ดเข็มทอง นี่กะหล่ำกะบรอกโคลีกะบะเขือส้มมันฝรั่งมะเขือเจ้าพระยานะเจ้า สีขาวสีม่วง นี่ อันนี้จะเป็นของเจ้าบ้านละ นี่นะ อันนี้เจ้าบ้านจะมาขายกันเองนะเจ้า เป็นเกี๊ยะเนาะ เป็นหน่อนะเจ้า บักเกเตศ เป็นงาดำงาขาว จะไคร้ใบบักคูดนะเจ้า อะโวคาโดเนาะ น้ำปู บักฟักแก้วกะ บักแขว้งกะนะเจ้า อันนี้มีแผวอ้อยบุเนอร์และในโถงนี่ หางเพิงนี่ น้ำผึ้งนะเจ้า อย่างแบบที่ว่าบ่ได้บีบเตื้อนะ อันนี้ขายแบบติดดินเนาะ <laughs> ขายอยู่ตั้งลุ่มนะเจ้า ลามลงมานะเจ้า ตังบนนะตี้นั่งบ่ปอ นี่ฮักกะจูบบ่ฮักกะจูบเด้อ หอยจูบนะเจ้า <laughs> หอยจูบหอยขมแล้วกันเนาะ นะไผชอบกะมาหาซื้อได้ ขายเป็นลิตรเนาะ อันนี้เป็นผัก อันนี้พี่น้องบนดอย เอาลองลงมาขาย อันนี้หน่วยอย่างเนี่ยบ่ฮู้จักเหมือนกัน ใครฮู้จักบอกจินดาแต่เด้อ เนี่ย ขึ้นปิ๊กขึ้นมาแหมกำนะเจ้า แถวสุดท้ายละ กะเนาะ ผักไม้ไส้เครือนะเจ้า นี่ป๋าเนาะ อันนี้ป๋าที่เพิ่นไปเซาะกันมานะเจ้า ไผมักป๋า นี่เยอะแยะ อันนี้บักกอเนาะ มีฮะ มีกะปิพร้อมนะเจ้า ของยังกินข้าวแลง <laughs> นี่ตะกี้หอยเป็น อันนี้แกงหอยเด้อ ถงซาวบาทซาวบาทนะเจ้า โอ้ น่ากินขนาดเนาะ เป็นดีลำแต่ มาเพิกนี้จะเป็นหยัง อันนี้จะเป็นป๋านะเจ้า ป๋านี่เปิ้นบ่ได้ฮอบมานะ เปิ้นไปเซาะกั๋นนะเจ้า เปิ้นไปเซาะกั๋นเมื่อคืน เมื่อเจ๊าเมื่อวานเปิ้นก็เอามาขาย อากาศนี่ปลาหลิมนี่ ในถุงนี่นะ แต่บ่ได้ถามราคาเด้อ <laughs> บ่ได้ถามราคานะเจ้า อันนี้ผาม ผำ เหมาะดอก งามขนาดนะเจ้า ล้างเรียบร้อย ทำความสะอาดอะไรอย่างเรียบร้อยละ อันนี้หางเพิ่งนี่เอาไปปิ้งกินนี่น้องจินดามากขนาดละ หน่อไม้เนาะแบบต้มแล้ว อันนั้นน้ำผึ้งจะไข่ เพิกนี้จะเป็นปู ปูนานะเจ้า มีตึงดิบ มีตึงต้มแล้ว นี่ น่ากินขนาดเลยนะเจ้า อันนี้จะเป็นเห็ดกับป่าเนื้ออ่อน นี่หรอปลาเป็นว่า เหมาะไอ้น้อยป่าเนื้ออ่อนนะลำไอ้หรอ แต่เฮาก็มาจ้างมันยังอย่างกินแต่ <laughs> ก็เลยได้ก็พอ ได้ก็ถ่ายวิดีโอ
เรียบร้อยแล้วนะเจ้ามาถ่ายให้พอบรรยากาศในตลาดสดนะเจ้ากาดแลงสี่แยกน้อยจะมีอยู่สองฝั่งนะเจ้ามีฝั่งอันนั้นเป็นกาดเก่าฝั่งตะวันออกนะเจ้าแล้วก็กาดที่เฮามาเตียวมาซื้อผักซื้อไม้เนี่ยอยู่ฝั่งตะวันตกนะเจ้าจะได้กะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจินดาเตเดอร์นะเจ้าเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย